เพื่อนๆทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า เจ็ด สาม จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ คือปุ๋ยยูเรีย จำนวน สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบห้าจุดสองสอง กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน ห้า กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า เจ็ด สี่ จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบห้าจุดสองสอง กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน หกจุดหกเจ็ด กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า เจ็ด ห้า จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบห้าจุดสองสอง กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม จากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน แปดจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า เจ็ด หก จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบห้าจุดสองสอง กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม จากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบ กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง ทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า เจ็ด เจ็ด จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบ ห้าจุดสองสอง กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม จากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กิโลกรัม ผสมกันแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง
พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบแปด แปด หก จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสองจุดสามสาม กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ จำนวน สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบ กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบแปด แปด สิบเจ็ด จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียจำนวน สามสิบสองจุดสามสาม กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ จำนวน สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน ยี่สิบแปดจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบแปด แปด ยี่สิบ จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสองจุดสามสาม กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หก ศูนย์ จำนวน สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สามสิบสามจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบแปด แปด ยี่สิบเอ็ด จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสองจุดสามสาม กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หก ศูนย์ จำนวน สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สามสิบห้า กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบแปด ห้า ยี่สิบห้า จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบสี่จุดแปดเจ็ด กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่ สี่หกศูนย์ จำนวน สิบจุดแปดเจ็ด กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า สี่ ยี่สิบห้า จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน แปดจุดเจ็ดศูนย์ กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ผสมปุ๋ยสูตร สิบเก้า ห้า สิบเอ็ด จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากยูเรียสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จำนวน สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ จำนวน สิบจุดแปดเจ็ด กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จำนวน สิบแปดจุดสามสาม กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือเขาเรียกว่าฟิลเลอร์นั่นเองนะครับ